ขอต้อนรับเข้าสู่ การีน่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม การีน่าอะไรลูก มิวน้อย การีน่า Free Fire ครับ ใช่แล้ว เป็นเกมต่อสู้ที่ดีสุดๆไปเลย ทุกคน Free Fire ได้อัปเดตแล้วใช่ไหมล่ะครับ มีหลายโหมดที่เข้ามามาก เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อน โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> ผมจะไปลองเล่นโหมดใหม่กันครับ ซึ่งนั่นก็มีโหมดอะไรลูกมิ้วน้อย โหมดใหม่นะครับที่เข้ามานั่นก็คือโหมดเกาะชาวหวันทั่วไปแบบนี้ครับ แล้วอะไรต่อลูก ก็คือโหมดขี่วีฉีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ผมไม่รู้อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ลูก ใช่แล้วครับ และโซนฟรีสไตล์ก็อัปเดตใหม่ครับ เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะไปโซนฟรีสไตล์ก่อน ว่าเขาได้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ไปลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมดโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเอาอันนี้ไปนะครับ กระเป๋าเลเวล 3 เห็ดจึ๊บ แล้วก็จึ๊บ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 โอเคนะครับ ประมาณ 11 เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปแกล้งเพื่อนๆกันดีกว่า ตอนนี้ครับเราได้มาอยู่แล้ว เฮ้ย ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็จะเดินตรงนี้กัน ทุกคนดูมือผม ผมถืออะไร ซึ่งเราสามารถเล่นสกีบนเมืองแห่งนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมทุกคนจีบกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ต่อยมวยนะครับ ผมจะวางระเบิดจอมลวงแบบนี้ ประมาณ2อันแรกก่อนนะครับ แล้วผมก็จะไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะสามารถนั่งเล่นชิงช้าสวรรค์ได้นะครับ แล้วก็หันมา screenshot นั่นก็คือถ่ายรูปนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเรากดหัวลงตรงนี้ปุ๊บ มันจะบันทึกลงเครื่องนะครับ แล้วก็ลงมา ไปรีวิวต่อครับ ทุกคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่ทุกคนต้องไปรีบโหลดมาเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ที่แบบสนุกมากนะครับ มีผู้ดาวน์โหลดมากกว่า 500 ล้านคนนะครับ เราสามารถเล่นยังไง ก็จะมุดได้นะครับ ยังมีที่ถ่ายรูปอีกอยู่จุดหนึ่งนะครับเฮ้ย พี่คนนั้นอายุ19อายุห่างกับผมประมาณ10 ปีครับ ไม่เล่นอะไม่เล่น นะ ถ้าเราเห็นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับแล้วมันเขียนว่าเขาร่วมนะครับมันให้เราไปต่อยมวยด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากต่อยหรอก ก็แค่มาถ่ายคลิปนะครับ แมน อันจุดถ่ายรูปตรงนี้นะครับเขาก็เรียกว่าโดรนนะครับ แบบนี้ครับคนส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าโดรนใช่ไหมลูกนิ้วน้อยใช่ครับพ่อ จริงนะครับทุกคนแมวเคยเห็นโดรนแล้วพ่อผมเคยพาไปใช่แล้วลูก แล้วเราก็กลับมาเจออีกที่เมืองนี้เนาะลูกนิ้วน้อยใช่ครับพ่อเดี๋ยวเราจะมา screenshot กันนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ มันมีท่าด้วยนะครับนี่ ป้าม ไหนอะ ถ่ายรูป จึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วก็กดหัวลงมันก็จะบันทึกลงเครื่อง โอเค แล้วก็ยังมีอีก นี่ปรบมือขอบคุณที่ร่วมมือประมาณนี้นะครับ แล้วก็สถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะไปกันเนี่ย นั่นก็คือโอ้โห ทุกคนต้องแบบเหม็นแน่นอนนะครับที่ที่เขาเอาไว้อุนจิกันนั่นแหละครับโถส้วมนั่นเองโอ้โห ไม่อยากได้ยินชื่อนี้เลยนะสิ เอ้าเหลืออยู่แค่นี้เหรอ อยากได้ระเบิดสักอันไหม โอ้ย เจ็บขาเจ็บขายา ชืบ เฮ้ย ฉันจะเล็งแก เรามานั่งคุยกันเถอะประมาณนี้ เฮ้ย มันแปลกมาก แล้วก็ร้านตรงนี้ครับแล้วก็สามารถ ซื้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ซื้อพลุไป นั่นไงผมบอกแล้วโถส้วมในตำนานครับพี่น้อง โอ้โห ไหนลองชี้เป้าสิ เฮ้ยวางได้แค่สองเหรอ มันต้องมีอันหนึ่งที่หายไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมา นั่งส้วมของเราสิเอ้ยนี่มันส้วมของฉันฉันจะนั่งที่ได้ นายอย่ามานั่งที่เจ้านายเราประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมี ข้างนอกเมืองอีกด้วยนะครับนั่นก็คือมีรถนั่นไง รถสปอร์ตรถจี๊ปรถกระบะนะครับหรือแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ ความจริงยังมีรถบิ๊กฟุตคันใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นร้านขายของขายโคลา ขายน้ำขายป๊อปคอร์นอะไรก็ว่าไปนะครับมีเยอะแยะ <coughs> แม่พี่ เฮ้ยคุยกันอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ครับปล่อยให้เขาจีบกันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วดูให้ได้นะว่าเขาจะจีบอะไรไปดูต่อด้วยนะครับอย่าพลาด EP 4 นะเขาจะมาจีบกันอีกแน่นอนบ๊ายบาย